iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
มา
ใครเข้ามาวะเฮมเชอร์ ไอ้เคียเฟสเป็นผี
จะบ้าเหรอ มาแล้วมาไลฟ์ละ
ห้า
เปิดไลฟ์
ห้าสี่สาม
3 2 1ไอ้ฟุก
ว้า
ไอ้เขาไม่ อย่าล่อกูอย่าล่อกูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ยิงมันดี
ยิงอยู่กระสุนหมด
กระสุนหมดไอ้
ตาย
ตาย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังแม่งคาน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 
ไหนไหนมันขาดได้มันมีขาดได้ด้วย เอามีขาดด้วยเหรอโอ้โห
โอ
หัว
้ ย
ต่อฟุกตัวแตก
หัวขาด
อ้าวกระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยว
เอ้ยกระสุนกูหมดแล้ว
กระสุนหมดทำไงดีวะสู้ดิ ฟาดได้ไหมไม่มีฟาดด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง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 
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกระสุนยิงไปตาย
ไอ้เหี้ยแม่เป็นผี
แม่งดิ กูเป็นสเปกเตอร์แล้วอันนี้
มันอยู่ใกล้กล่องปืนด้วยจะไปเอากระสุนก็เอาไม่ได้โอ้ยชิบหายละ
โอ้ โอ้ สู้ไงวะอ่ะมันสู้ไงอะ
ไอ้ มึงจะไปไหน มึงจะยิงกูดิมึงยิงมันอีก
ไปไหน
เหลือ40เหลือ40โอ
ต้าย มีสาวเลย ฟาดเองฟาดเอง
เอาคนอยู่ไหนอ่ะ
ใครเป็นคนวะ
ไม่ แล้วใครเป็นคน
เฮ้ยรอดหรือเปล่าวะไม่
ล่วง
ไม่รอด
รอด
เป็นผีแม่งมันก็เป็นคนอีกคนแม่งมันกระสุนหมดเลยตายห่างเดียว
โอ้โหดูดิเอ็กไซคูด4 คิวเลยอ่ะ
หมดดีมันไม่เท่าเมื่อวานวันพี่เจ้า
แซนบ็อกวะล่ะไอ้
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวแข่งอันนี้จบก่อนก็ได้แล้วค่อยไปอื่น
เฮ้ย
อุ้ย
อีกสักตาสองตา
ดูกูสไลด์กูสไลด์
อีกสักตาสองตา
สไลด์หนอนนี่
สไลด์สไลด์สไลด์
เฮ้ยไอ้จี้แล้วกูตายค้างเลยเหรอ ไอ้มึงตบไอ้ฟุกให้กูทีดิ
14 วิ 15วิ
ยินดูแม่งสไลด์แม่งแกล้งตายเว้ยแม่งแกล้งตาย
<laughs> แล้วกูก็นอนตายอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะ
แกล้งตายเว้ยเหี้ย
แจ้งตายไหลด้วย
เอาว่ะอันนี้เอาอะไรดีวะ
อะไรวะทำไมมันไม่เห็นชื่อปืนเลยวะ
Assault Rifle แม่งเลยอ่ะ
เฮ้ยมันต้องมีดดิวะ มีดคงไม่รอดแน่ๆเลยอย่างตรงแล้ว
โพสไลท์แบบโอเคมา Assault Rifle ใครเป็นผีเนี่ย
แอสเซาเหรอ
เออใครเป็นผีวะแล้วก็แม่งมีแค่ปืนเดียวด้วยวะ มีแค่ปืนเดียวด้วย
โอ้โห assault rifle นี่ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครเป็นผีวะเนี่ย
ใครผี
รอนับถอยหลัง
อีก50 วิ
ฟาดหัว
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้กูวิ่งก่อนอะตอนนี้กู
ฟาดหัว
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
วิ่งก่อนอะวิ่งก่อนอะ โอ้ทะเลแซนนี่ไงแม่งทะเลทรายชัดๆ
ไป
ทำไมลูกกระสุนมันมีน้อยยังวะ
เออเนี่ยแล้วตายก็ไม่มี
ต้องรอเพื่อนตายเวลาเข้าไปกด E
มีดก็ไม่มีให้ฟันอีก อ๋อเหมือนแบบรอเพื่อนตายแล้วไปรูทของใช่ไหม
เออ
ทำไมมันชั่วอย่างนี้
มีดก็ มีไงต่อเอ้ยมันอยู่ใกล้กูไอ้เหี้ย
กี่วิหรือกี่วิ
อีกประมาณ18วิครับ18 17 วิ
18 วิ
โอ้ดูตามกูหมดเลยไม่ต้องตาม
ท่านผู้นำไง
ตัดการเชื่อมต่อเลยเอาดิ
ตัดกันเชื่อมต่อเลยเหรอ
ดิ เถื่อน
ปิงอยู่ประมาณ19ก็ถือว่าดี
ใครเป็นคิตาโร่แมนคิตาโร่แมนอยู่ไหน เป็น คิตาโร่แมนเป็น
กูว่าแล้ว หัวแตก
ลุมยำแหนมยำแหนม
หัวแตก
อุ้ยแม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด
หัวแตก
ไปดึงเขา
หัวแตก เนี่ยเก่งตอนมีปืนเนี่ยแหละ หัวแตก
เอ้ยมันวิ่งไม่ได้วะ
หัวแตก
กดชิปพี่กดชิปมันจะเป็นวิ่ง
เฮ้ย
เออก็กดชิปอีกทีนึงจะเป็นฟันลุกขึ้นมาฟัน กระสุนหมด
อะไรวะเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
ตายแค่ ลุมยำตีนว่ะ
นี่ฟาด ฟาดอุ้ย
ใครอุ๊ยเจ็บเจ็บตาย
ตาย
เอาเก็บของอะไรวะเนี่ย
ไปนู้นก่อนเลยไปนู้นก่อนเลย
อุ๊ยอย่าตีกูอย่าตีกูไม่เกี่ยว กูวิ่งละกูวิ่งละ
ซื้อกระสุนก่อนซื้อกระสุนก่อน
กูวิ่งละกูวิ่งละ
ซื้อกระสุนก่อน
ยิงดิยิงดิวะแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซื้อไม่เสร็จ
ซื้อกระสุนไงวะ โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด
ใครเนี่ยใครเนี่ยใครซื้อกระสุน
โอ้ยกดผิดกดผิด
ใครซื้อกระสุน ใครซื้อกระสุน
ไอ้ก็กดผิดไงรู้เรื่อง เอ้ากูบักอะไรวะเนี่ย
เอาดิอุ้ย ไอคนนี้เนี่ย นี่ใครวะ
วิ่งวิ่งใส่
อยู่ในกลุ่มเราอ่ะใครวะ
วิ่งใส่ ไปไหนไปไหน
นี่ไง
วิ่งใส่
ปืนพกยิงเหรอปืนพกยิงเหรอปืนพกยิงเหรอ
วิ่งใส่ วิ่งแล้วเฮือเฮือวิ่งวิ่ง
ใครไล่อยู่วะ
ล่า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  ขึ้นขึ้นแป๊บ ไหนวะโอ้หนี
อันนี้คือวิ่งใช่ไหมเนี่ยแม่ง
วิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ย
เอามีดฟันกู
ไอ้ไหน
ไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ไอ้ไหน แม่งวิ่งทุเรศมากถ้าวิ่ง
มันวิ่งได้แค่นี้เหรอวะ แม่ง
วิ่งโคตรทุเรศ
เกะกะกูไว้เหี้ย
วิ่งโคตรทุเรศ
ไปแล้ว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 
ไปไหน โดดเลย
ยิงตกหลังไหมัเนี่ย
ฆ่าม น ฆ่ามัน
มองไปข้างหลัง
กูว่าไปไกลอ่ะไปถึงนู่นแน่นอนขอบสะพาน
เลี้ยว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 
ไอ้ยัง ดัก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 
โดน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 
ดักหน้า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 
ต้องหลบแบบดิจิตอล
ฆ่ามันดิ
ก็ไล่อยู่เนี่ย
โอ้โหอย่างเยอะ
ก็ไล่อยู่เนี่ย
ช่วยด้วย
คานต่ำวิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาติดบั๊ก
ไม่อยากวิ่งเลยกูพุ่งตรงจะตบเขาไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาลุกไปอีก
เฮ้ยเหนื่อย
ไปแล้วไปแล้ว
มึงจะวิ่งไม่ได้ ไอ้นี่ลุก รอเลย
ลุกก็วิ่งลุกก็วิ่งต่อ บายบาย
ฟาดฟาดฟาดนี่อยู่นี่ใครเนี่ยใครเนี่ย
เอาดิเอาดิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนโดนโดน
โอ๊ยโอ๊ย
ตามตามวิ่ง
โอ๊ย
ตายเสียเถอะ มันทำได้แค่นี้เหรอวะ
คิวเดลา
แล้วเสียงเพลงตอนนั้นนั่งโคตรฮาเลย
เฮ้ยอีก12 วิเฮียจะให้มันรอดได้ไงวะ
ถ้าวิ่งกวนตีนอ่ะ
ใครรอดวะเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไอ้เฮียแล้วมันวิ่งเร็วกว่ากูอีกวะ
รอดเว้ย รอดเว้ยเฮ้ย
มาดิมา
ไม่ไป
รอดว่ะ ว้าย แม่งรอดเฉย
วิชาดำดินไอ้สัส เจอวิชาดำดินยังไงล่ะมึง
ทำไมตอนแม่งวิ่งโคตรน่าเกลียดเลยวะ พี่เห็นไหม
วิชาดำดิน เจอวิชาดำดิน
โหมดซอมบี้คิวด้วยอ๋อรอ
อะไร อะไรอะไร
ไม่ฮะ ไอ้มั่วมากโคตรมั่ว
อะไร ไอสัตว์ผีหอบผี
โอ้กูรำคาญเสียงเกมมาก
ทำอะไรอ่ะจิ๊บแป๊บ ดิกูว่องไวว่องไวว่องไวปะล่ะว่องไวปะล่ะอ๋อ
วิ่งครับ ว้าคานต่ำวิ่งโหโหโห
เฮ้ยใครตบกูอ่ะใครตบกูเดี๋ยวกูตาย
Loading loading yeah
ตำดินได้เอาดิเอาดิ กูมีสูตร
อ้าว ผมต้องรออีกประมาณสัก5 นาทีนะท่านผู้ชมถึงจะเข้าไปเล่นได้เป็น spectator ให้อยู่
กระถางล้มว่ะ
ไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ใช่เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ
ที่ไหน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 
พี่ฟุกแม่ง โคตรเนียนพี่ฟุกอีกก็ได้เหรอพี่ฟุก อีกก็ได้เหรอ
มันจำเป็นไม่มีเวลาเลือก
อีกก็ได้เหรอ ไอ้โคตรเนียนแล้วก็ เอ้ยมีใครสงสัยนะเดินผ่านตั้งเยอะ ไม่รู้เอางงใครเป็น hunter ด้วยดิ พี่เจ้าเหรอพี่เจ้ากับพี่โฟกัส
ใช่ใช่
หาไม่เจอจริงเหรอ
โอ้นี่กินข้าวรอดีกว่า
เออ3 นาทีเนี่ยกินข้าวรอเลยเหอะ
คำพูดคำจา
โอ้อะไรยิงโอ้
ใครยิงวะ
ใครขาดใครขาด
ใครยิงวะ
โหพี่โฟโคตรโหด
จะบ้า
พี่โฟโคตรโหดโอ้โหไล่ยิงโอ้ โคตรเนียนอ่ะ
ระวังตายนะ
อันนี้ก็ได้เหรอ อันนี้ก็ได้เหรอ โอ้ยกูฮาว่ะ
จุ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 
โอ้โหไล่ยิงแม่งไล่ยิงจะอันเลยอ่ะ นี่กินขนมรอเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ในห้องน้ำป่าวะ
เฮ้ยอาจเป็นกระป๋องกระป๋องอะไรก็ได้ ลองหาดู
เอ๊ะเจ็ดชู่มีสองอัน ไหนวะ
<laughs> ไม่เห็นด้วย
จุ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 
ไหนวะ แน่อยู่นี้เปล่า
กล้วยเปล่ากล้วยเปล่า
ใครจะเป็นกล้วยพี่เป็นได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะ
เป็นได้
ห้ามใบกันนะฮะ
อ๋อเหรอ
ห้ามใบกันห้ามใบกัน เดี๋ยวไม่มัน เอาก็หาใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันน่าจะอันสีแดงๆอ่ะผมว่าอันสีแดง
อย่าใบ้ดิ
อย่าใบอย่าใบอย่าใบไม่เอา <laughs> หาว่ะ
ๆอันสีแดง
หมีอ่ะโหแล้วแมปอย่างเยอะสัตว์
เอ๊ะ ใครวิ่งผ่านวะ
อันนี้วิ่งผ่าน
ถึง
ถึงกับเดินเลยแล้วอ่ะ
ฟุกแม่งวิ่งเหยียบหัวเลยนะ
เออ
<laughs> อย่าบอกดิเดี๋ยวผมโดน
นี่ก็ได้เหรอ ฮะ นี่ก็ได้เหรอเนี่ย
นี่ ก็ได้เหรอ
โคตรเนียน
อุ้ย อันแดง
เทแม่งอุ้ย
เพื่อ
<laughs>
ปืนลั่น
ทิ้งกูไว้อีก โอ้ยจะดูของกระจัดกระจายกูจะรู้ไหมเนี่ย มันอยู่ในปูป่ะวะ ปู阿拉สก้าป่ะวะ
อ๋อนี่ไงตะเจ้า
กระโดดดิฟุกกระโดดดิ
นี่มานี่เดินมานี่ตรงห้องครัวมานี่มานี่
เฮ้ยอย่าบอกกันอย่าบอกกันไม่เอาไม่เอา ตอยหาเองตอยหาเอง
โอ้ผมเป็นอันนี้ผมเป็นผู้ล่าผมมองไม่เห็นหรอกแต่ผมดูช่วยเฉย
ฟุกกระโดดดิฟุกกระโดดดิ
เนี่ยหลังเตาแก๊สเนี่ย
อ่ะกูรู้เลย
หลังเตาแก๊สเนี่ยเห็นไหม
จิบหายแล้วเหมือนเดิม
ถังแก๊สอ่ะ
ไอสัตว์โคตรเนียน
เออนะ หลังแก๊สอ่ะมันมีไส้กรอกอ่ะใช่ไหม
โอ้เป็นไส้กรอก
เป็นไงพี่เคเป็นไงพี่เค
ใช่ไหม
step นี้
โคตรเนียน
เสียงประตูเสียงประตู
เปิดที่ได้
เงียบแล้วเสียงเงียบแล้วเสียงเงียบแล้ว
ได้ที่กันแล้วได้ที่กันแล้วเนี่ย
อยู่ในประตูจำไว้
อยู่ในประตู
เงียบกันใหญ่เลย
3 2 1มาแล้วจ้า
ไล่ล่า
โอ้โหกูมาเกิดในห้องน้ำเลยนะไอสัตว์
มีคนเป็นขวดมั้งเนี่ยพยายามเป็นขวด
เฮ้ยอะไรแตกวะ ต้องอยู่ตามห้องนี้แหละ
เงียบเงียบกันใหญ่
<laughs>
ใช่ไหมวะใช่ไหมวะ
เงียบกันใหญ่
เงียบดิเงียบดิ
จุจุ
ใครแปลงร่างเป็นไรปะเนี่ย
หมดอะบอกเลย
อันแน่อันแน่อันแน่ อันแน่ นี่แปลกๆเว้ยเฮ้ย
ให้เดานะเป็นของชิ้นเล็กหมดทุกคนนะ
ใช่มั้ง
จุจุ
เดี๋ยวนะ
อืม อุ้ย
อุ้ยสัน
เฮ้ย
อะไรปืนลั่นเหลือ 15เย็ดโด
เฮ้ย
ปืนนี้ยังไม่ใช้อีกที
ทำไมมันสั่น
เฮ้ยทำไมปาล์มหล่นมาอยู่ข้างล่างวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมยิงใส่แล้วเมื่อกี้ตุ้มหนึ่งเนี่ย
นี่ไงกวาดกวาดกวาดเลย ต้องเทในตะกร้าจะเทให้หมดเท หมด อืมอืมอืม
โอ้เฟสเอางี้เลยเหรอ
อืม
โหลดเสร็จแล้ว
ฮะ
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลย
โชว์เรามันหลายอันเนี่ย
อืมเททิ้งให้หมดไอ้สัตว์อยู่ตะกร้าอยู่ในกล้วยเปล่าวะดูดิ
ถ้าผมจะเล่นด้วยผมต้องทำไงเนี่ย
โหลด mod ครับพี่
โหลดมอดครับ
โหลดยังไงอ่ะ
เวิร์กช็อปใช่ไหม เวิร์กช็อปครับ
กดจอยเข้ามาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวมาโหลดเอง
เฮ้ยใครอยู่กูวะ ไปมานี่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 นี่นี่ ทำไมกุ้งตัวนี้มันอยู่ในนี้วะ
เออนั่นดิ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ตานัทเป็น spectator ใช่ไหมเนี่ย
เปล่า ไม่ได้เล่นยังไม่ได้ซื้อเลย
โธ่
ต้องดำดินหาบ้างสภาพ
ดำดิน ดำดินเลยเหรอ
ดำดีเลยเหรอโอ้โหดเกิน
ต้องดำดินหาไอ้พวกนี้อันแน่
เดี๋ยวนะ ทำไมเก้าอี้นี้มัน
มีไหมเอ่ยในห้องนี้
รับแอดผมหน่อย
เหยียบหัวผมเมื่อกี้ โอ้เสียงเปิดประตูเนี่ยไม่ใจ
เงียบกิ๊บเลย
ไม่ใจ
ทีมเราหาไม่ได้เลยเหรอวะ
อ่ะเงียบกิ๊บเลย
หาไม่ได้เลยเหรอวะทีมเราเนี่ย
เหมือนเขาไงเหมือนพวกเราไง
30 วิสุดท้ายเนี่ยวิ่งวิ่งไหมเราวิ่งไหม
วิ่งจะบ้าเลย
แล้วทำไมเกมมันเงียบจังเลย
เกมนี้เงียบเงียบ เราฝึกมาจากพี่เจมส์ไงฝึกมาจากพี่เจมส์ stealth ขั้นเทพ
อยู่ไหนวะ
นั่นน่ะเดี๋ยวพี่อยู่ไหนกัน
อยู่ไหนวะข้างนอกข้างในวะเนี่ย
เอางงงง
อีนั่นแหละ
ไม่มีใครโดนจับ
ไม่มีทีมเราสุดยอด
รอไปก่อนเวลายังไม่หมด
ชั้นบนชั้นสองวะเนี่ยห้องนี้ป่าวะ
เงียบเงียบ
เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ
โอ้ย25 วิวิ่งเล่นแล้วอย่างเงี้ยนะ
ไอ้กัดฟังแม่งให้หมดเลยเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยศพไปหนึ่งศพแรกศพแรก
โอ้ยเคเป็นงี้เลยเหรอ โคตรเนียนอะ
สองหนึ่งกูวิ่งแล้วเย้กูรอด
ไม่เคยโคตรเนียนอะ โอ้โห
เมื่อกี้ขวดไปไหนแล้ววะ
รอด โอ้โหระเบิด โอ้โหระเบิดมาแล้ว
เดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โหตาย แม่งเอ้ยระเบิดเลย แม่งตายเพราะระเบิดตัวเองไอ้เค
ได้ที่แล้ว